สวัสดีครับผมวันนี้ เฮียออม channel สามารถมาตกปลาครับผม หมายคล้องครับผมนี่ ครับสภาพหมายครับผม นี่มองครึ่งหนึงเพิ่น เพิ่นก็ตึงแหครับอีกครึ่งหนึงเพิ่นก็จงไว้ครับผม นี่ครับ เรารุ่นว่าจะมีผลงานให้นาหน้าไปชมมาครับผม ครับผม กบยางสามชิ้นครับผมตัวเดียวเนี่ยครับผมจบ ทุกสภาพหมาย เรารุ่นครับผม ลมแห้งครับผมพี่น้อง ตีเงี้ยยากครับผม โอ้ยอุ้ย โอ้ยไงครับผมไงไงตัวนี้ตัวนี้ ไม่ไม่จะมองถามเนาะครับผม มีตัวแน่นอนครับผม ตัวนี้ครับบ้างหัน เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม อืม เห็นกัดลูกปลาอยู่ครับผม ครับผม ตีไปครับไม่เดียวแล้วครับผม กบยางสามเอสครับผม สีฟ้าครับผมตัวเดียวเสียวทุกหมายครับผมตัวเดียวครับผมเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม ไม้เด็ดไม้ดัง โอ้ย หลุดครับผมว่างั้น ร้อยเรียบร้อย เต็มปากครับผม ตีตื้อบอกโดน ครับ กบยางสามเอ็ดครับผม เต็มปากเต็มคำครับผมนี่ สุดยอดครับผมซื้อใส่รถเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม ปลาหลายอยู่ครับผมช่วงนี้ปลามันกัดดีครับฝนตกไม่ไหมครับ ผมมาตกใส่หรอปลากัดดีดีครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม ลองมุมนี่มั้งครับผม อุ้ย อีกแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม อืม นาที สองสามขีดแล้วครับผมเส้นนี้ ครับผม กบย่างสามเอ็ดครับผมตัวเดียวครับผม เสียวทุกไม้ครับผมเต็มปากครับผมนี่ นี่ครับเต็มปากเลยครับผม อันนี้เป็น ตัวที่กัด ผมตีไปแล้วมัน กัดแล้วมันโดดไหมครับอันนี้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ เต็มปากครับผมเสือครับผมเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม ซื้อใส่รวดกบยางสามเอ็ดนี่ สุดยอดของเขาอีหลีครับผม นี่ครับผมผลงานครับผม เต็มผาแหล่เลยครับผม ปลาไม่ แต่ว่าฝนตก ช่วงฝนตกแล้วครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนมา หากิน ปลาก็เลย กัดดีครับผม เดี๋ยวหาหมองต่อไปครับผมหมองนี้ ได้ปลาแล้ว พามันมากัดอีกครับผมเดี๋ยว ผมนึกว่าล้มๆแบบนี้ปลาเสียบกัดครับผม สุดท้ายก็ กัดดีก็อย่างนี้ครับผม ผ้าครึมๆแจ้งๆครับผม ผมผลงาน ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ ผมก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ เวลาประมาณ บ่ายสองแล้ว บ่ายโมง กว่าๆแน่ๆแล้วครับผม นี่ออกมาตกปลาว่าง เที่ยงๆครับผม เที่ยงๆบ่ายๆครับผม ถือว่าก็พอมีผลงานอยู่ครับ ถือว่าสิเป็นมีอุปสรรคล้มนี่ครับผมก็ พอได้มี พอได้ครับ พอได้มีผลงานครับผม ครับขออนุญาต ตะกล้อง นะครับ ผลงาน ในทางครับผม ครับ ผลงานครับผม สำหรับ คลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้ ให้ หน้าเมืองอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาสวัสดีครับผม